สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กรและความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom Learning Channel จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเราค่ะ อยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะ ซึ่งเราก็ได้คุยกันมาหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดกันถึงว่าอยู่กับอัลไซเมอร์อย่างเข้าใจ ก็แสดงว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ผู้ดูแลนะคะ ว่าผู้ดูแลจะอยู่กับคนที่เป็นอัลไซเมอร์อย่างไรให้เข้าใจแล้วก็มีความสุขดีนะคะ ซึ่งดิฉันเยาวลักษณ์พนิษฐ์อังกูลพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษของศูนย์เรียนรู้จะมาเป็นผู้แบ่งปันความรู้ในวันนี้เองนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเนี่ยค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าโรคอัลไซเมอร์เป็นเรื่องของผู้สูงอายุที่ความจำเสื่อมใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยโรคนี้ค่ะไม่ได้กระทบเฉพาะผู้ป่วยเท่านั้นนะ แต่ว่ายังส่งผลไปต่อครอบครัวโดยเฉพาะผู้ดูแล ซึ่งก็สุดท้ายก็จะเป็นลูกๆหลานๆ หรือว่าอาจจะเป็นคู่ชีวิตที่ต้องอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลา เพื่อที่จะให้เห็นภาพนะคะ ดิฉันก็จะขอเล่าเรื่องสั้นๆแบบนี้นะคะว่า มีแม่บ้านคนหนึ่งค่ะ ที่เมื่อก่อนเนี้ยเคยทำอาหารอร่อยให้ลูกหลานทุกวันเลยนะคะ แต่วันหนึ่งแม่บ้านคนนี้ก็ลืมใส่เกลือ ลืมต้มข้าวนะคะ ลืมแม้กระทั่งวันเกิดของลูกๆนะ จนในที่สุดอะค่ะ แม่บ้านคนนี้ก็หลงทางกลับบ้านไม่ได้ วันนั้นครอบครัวทั้งบ้านเลยนะคะ เหมือนกับจะเกิดภาวะโลกหยุดหมุน ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ไม่ใช่ว่าเพราะว่า เขาไม่ได้รักลูกนะคะ หรือไม่ได้ตั้งใจ ที่มันเป็นแบบนี้เนาะ แต่เป็นเพราะโรคอัลไซเมอร์นั่นเองที่มันก็จะทำให้ความจำของคนที่เป็นเนี่ยค่ะ ค่อยๆเสื่อมลงไปทีละน้อยทีละน้อย จากเรื่องราวนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เราเห็นใช่ไหมคะว่า คนไข้เนี่ยไม่ได้เลือกที่จะเป็นเนาะ แต่ในฐานะที่เราเป็นผู้ดูแลเนี่ยค่ะ สามารถเลือกได้นะคะ ก็คือเลือกที่จะเข้าใจ แล้วก็ทำให้การใช้ชีวิตของคนไข้อัลไซเมอร์เนี่ยง่ายขึ้น อบอุ่นขึ้น แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ทีนี้ในเรื่องนี้ค่ะ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือผู้ดูแล ผู้ดูแลเนี่ยเรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ผู้ดูแลคือใคร ผู้ดูแลก็คือคนที่เรียกว่าอยู่ใกล้ชิดกับ คนไข้มากที่สุดเลย การที่เราสนทนา การที่เราทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้ของผู้ดูแลเนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีผลโดยตรงเลยนะคะ กับอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมของผู้ป่วย หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าถ้าผู้ดูแลคนนั้นเนี่ยเครียดกังวลนะคะ หรือว่าหงุดหงิด คนไข้ก็จะเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเขาก็จะยิ่งวุ่นวาย ยิ่งอาจจะก้าวร้าว หรือว่ากระสับกระส่าย แต่ถ้าผู้ดูแลท่านนั้นนะคะอยู่ในภาวะที่สงบอ่อนโยนแล้วก็มีสติ คนไข้ก็จะสงบแล้วก็รู้สึกปลอดภัยด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์หรือคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันเลยถือว่าเป็นทางศิลปะแล้วก็เป็นหัวใจ ที่แป๋วบอกว่าผู้ดูแล คือหัวใจสำคัญเนี่ย คือ once เมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่ คนในครอบครัวของเราอะค่ะถูกวินิจฉัยว่าเป็นอัลไซเมอร์แล้ว ลองเดาสิคะว่า เขาจะเขาเรียกถ้าภาษาพยาบาลหรือภาษาทางการแพทย์นะเขาจะใช้คำว่าการพยากรณ์ของโรค หรือความเป็นไปได้ของคนที่เป็นโรคนี้จะมีชีวิตอยู่กี่ปี คุณลองเดาสิคะ ถ้าตามวิชาการเลยเนาะเขาจะบอกว่าจะอยู่ได้ประมาณสิบปี แต่ มีหลายๆเคสนะคะที่เกิดขึ้นแล้วว่าถ้าผู้ดูแลมีความเข้าใจ มีรู้จักวิธีการที่จะจัดการก็สามารถทำให้คนที่ป่วยเนี่ยค่ะมีอายุยืนยาวต่อไปได้อีกเพิ่มเป็นถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงว่าแล้วเราจะทำอย่างไรล่ะคะที่เราจะอยู่กับอัลไซเมอร์ได้ทั้งที่ทำให้คนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยรู้สึก มีความสุขแล้วตัวเราอะค่ะที่เป็นผู้ดูแลก็มีความสุขไปด้วยเราเรียกว่าหลักของการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์ห้าด้านนะคะ ด้านแรกค่ะที่จะพาทุกคนมาเรียนรู้ก็คือด้านของการดูแลด้านร่างกายแล้วก็กิจวัตรประจำวัน สิ่งสำคัญเลยนะคะ เป้าหมายเลยในสองเรื่องนี้ก็คือต้องทำให้เขา รู้สึกปลอดภัยนะทำกิจวัตรประจำวันได้ปลอดภัยแล้วก็ทำกิจวัตรประจำวันด้วยความคุ้นเคยนะคะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ เขาไม่คุ้นเคยเนี่ย ผิดขั้นตอนปุ๊บเลยเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความหงุดหงิด ความสับสน แล้วมันก็จะส่งผลทำให้สมองเนี่ย ที่เคยทำได้เนี่ยมันอาจจะยิ่งเสื่อมเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นนะคะมีอะไรบ้างที่จะทำให้เราสามารถดูแลทั้งร่างกายแล้วก็กิจวัตรประจำวันได้อันดับแรกเลยค่ะทุกท่านนะคะต้องจัดบ้าน บ้านของคนธรรม ของบ้านธรรมดาธรรมดากับบ้านของคนที่มีคนป่วยด้วยอัลไซเมอร์เนี่ย จัดไม่เหมือนกันนะคะ บ้านคนธรรมดาธรรมดาเราจะจัดอย่างไรก็ได้ตามใจชอบของคนอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคนในครอบครัวของเราเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะจะต้องดูแลให้มีความปลอดภัยจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บของมีคมเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล็อกประตูเพราะว่าอาการของ อัลไซเมอร์มันเป็น โรคโรคหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งของภาวะสมองเสื่อมถูกไหมคะ ภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมันก็จะมีอาการนอกจากเรื่องของความจำเสื่อมแล้ว ความจำเสื่อมเป็นหลัก แต่ว่ามันจะมีอาการอย่างอื่นที่ตามมา พฤติกรรมอะไรแปลกๆ เช่นการกินอะไรที่มันอาจจะไม่ใช่ของกิน การเดินออกจากบ้านไปหลงทางเดินไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราต้องจัดบ้านให้ปลอดภัยจริงๆเนาะ ผู้สูงอายุธรรมดาทั่วๆไปก็ต้องจัดบ้านให้ปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต้องพยายามไม่มีระดับ ต้องพยายามแบบไม่ให้มีสิ่งกีดขวางนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่กลางคืน ทีนี้ต้องมีป้ายค่ะ บ้านทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่ได้มีป้ายบอกว่านี่คือห้องอะไรใช่ไหม ไม่มีป้ายบอกว่าเปิดตู้ไปแล้วในตู้นั้นมีอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคนในครอบครัวเนี่ยค่ะ ป่วยเป็นสมองเสื่อมเป็นอัลไซเมอร์ปุ๊บเนี่ย บ้านมันจะต้องมีลักษณะของการ อธิบายสิ่งที่มองไม่เห็น สมมุติว่าในบ้านทุกบ้านก็จะมีบ้านมีหลายห้องถูกไหมคะ แต่ละห้องก็จะมีการปิดประตู ทีนี้ ถ้ามีคนอัลไซเมอร์อยู่ปุ๊บเนี่ย การที่จะพาไป การที่จะเข้าเข้าไปในห้องห้องหนึ่งเนี่ย ควรจะรู้ว่าห้องห้องนั้นเนี่ยเปิดไปจะเป็นห้องอะไร อย่างเช่น อันเนี้ย เป็นห้องน้ำ นะคะ เวลาเราไปในที่ที่เราไม่คุ้นเคย เรายังจำเป็นต้องหาป้ายถูกไหมคะ อันเนี้ยผู้สูงอายุสมองเสื่อมที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยเขาอาจจะจำไม่ได้ว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ตรงไหนของบ้าน แล้วถ้าเขาอยากจะไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมันเดินไปทิศไหน มีหลายประตูเนี่ยไม่รู้ว่าเดินไปแล้วเจออะไร ถ้าเราทำให้เห็นภาพว่าเนี่ยเปิดไปนะมันคือส้วมนะ ถ้าให้ดีเนี่ยค่ะอย่าอย่าใส่แค่ว่าห้องน้ำควรจะติดเป็นภาพเลย ให้แบบรู้เลยว่าเปิดไปนะ จะเจอโถส้วม เปิดไปจะเจออ่างล้างหน้า เปิดไปจะเจอเตียง เปิดไปจะเจอโต๊ะกินข้าว เปิดไปจะเจอทีวี ให้เขารู้ว่านี่คือห้องอะไรนะคะ ห้องน้ำห้องนอนห้องอะไร อันนี้ต้องมีป้ายหมด ถ้าให้ลึกลงไปไปกว่านั้นเนาะ อย่างเช่นถ้าเปิดไปเจอห้องครัวปุ๊บ อ่ะเดินเข้าไปในห้องครัว คุณแม่อยากจะได้แก้วสักใบหนึ่ง ไม่มองหาด้วยสายตามองแก้วไม่เห็น แต่จริงๆแล้วบ้านเราอ่ะเก็บแก้วไว้ในในลิ้นชัก หรือเก็บแก้วไว้ในตู้ส่วนใดส่วนหนึ่งอะค่ะ จะต้องมีภาพของแก้วเนี่ยติดอยู่ที่ฝา ฝาตู้นั้นเนาะ เป็นภาพเป็นภาพของอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ตามลิ้นชักเนี่ย เพื่อให้เขาง่ายต่อการที่จะหยิบจับจะได้ไม่หงุดหงิดนะคะ อันนี้คือจำเป็นต้องมีเลย ป้ายบอกทาง นะคะ นาฬิกาก็ควรจะเป็นนาฬิกาที่ เห็นปุ๊บแล้วรู้ว่าเวลาอะไร ปฏิทินอย่างเงี้ย อยากให้รู้เลยก็คือวันนี้วันที่เจ็ด อ่า เดือนตุลาคมก็ต้องเขียนเป็นปฏิทินที่ฉีกไปเลย วันนี้วันที่เจ็ด ฉีกไป พอพรุ่งนี้วันที่แปด เขาก็เห็นทันทีว่าวันนี้วันที่แปด อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปเวลาทำกิจวัตรประจำวันต่างๆเนาะ เช่น ตื่นมาทำอะไรบ้างเนี่ยให้ให้เป็นเวลาเดิมนะ เช่นตื่นเจ็ดโมงเจ็ดโมงแล้วหลังจากตื่นนอนทำอะไรอาบน้ำแล้วก็เดินเล่นกินข้าวเนี่ยพยายามทำให้ เป็นเวลาเหมือนเดิมทุกๆวันเนาะ เดินเล่นกินข้าวอาบน้ำทำกิจกรรมกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามทำให้มันเป็นเป็น timing เดิมๆนะคะ แล้วก็อาหารก็สำคัญเนาะก็ต้องเป็นอาหารที่ดีต่อสมองเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่จะช่วยเรื่องของสมองได้ต้องใส่เข้าไปในอาหารการกินของท่านเนาะผักปลาผลไม้ธัญพืชอะไรที่ไม่มีประโยชน์นะคะ ก็ต้องพยายามให้ ให้รับประทานน้อยที่สุดอะค่ะ เพราะว่าสมองก็ยังจำเป็นจะต้อง ได้รับสารอาหารที่ดีนะคะ อันนี้คือหลักข้อแรกคือทุกท่านจะต้องดูแลเรื่องการร่างกายแล้วก็กิจวัตรประจำวันนะคะ อาบน้ำเป็นเวลาเหมือนคนอื่นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นอัลไซเมอร์สมองเสื่อมแล้ว บางทีอะค่ะ เขาอาจจะอยากไม่อยากอาบน้ำช่วงไหนที่ไม่อยากอาบน้ำก็อย่าไป อย่าไปอะไรนะคะ อย่าไปห้าม อย่าไปขัดขวางเนาะอย่าไปดึงดันที่จะอาบในเวลานั้นนะคะ อันนี้คือ part แรกนะ part ที่สองค่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ คือเรื่องของการสื่อสารกับผู้ป่วยนะคะ เราจะต้องสื่อสารด้วยท่าทางที่อ่อนโยน และจะต้องสื่อสารด้วยท่าทีที่เข้าใจ นะคะ อ่อนโยนและเข้าใจ มันจะมีหลักแบบนี้นะคะ เวลาที่เราจะพูดคุยกับคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ย จะต้องแตกต่างกับการสื่อสารกับ ผู้สูงอายุทั่วๆไปเลยเนาะอันดับแรกเราต้องพูดสั้นๆค่ะ อย่าพูดอะไรที่มันยาวยืดนะคะ อย่างเช่น แม่จ๋าไปกินข้าวกันค่ะ จบนะคะ อย่าแม่จ๋าแม่หิวหรือยังไปกินข้าวกันไหม อันเนี้ยมันเหมือนแบบมีประโยคซ้อนสองประโยคเนาะ เอ๊ะต้องคิดก่อนว่าฉันหิวหรือยัง เอ๊ะแล้วฉันจะไปกินข้าวดีหรือเปล่า ถ้าอยากจะชวนไปกินข้าวก็แม่จ๋าไปกินข้าวกันค่ะ เห็นไหมคะ มันสั้นแล้วมันชัดแล้วมันก็ประโยคง่ายๆ นะคะ อันนี้คือหลักสำคัญเลย เพราะว่าการสมองในส่วนของการคิดวิเคราะห์อะไรของเขากำลังจะเริ่มที่จะ เสื่อมถอยลงไปนะ อย่าอะไรที่ยากเกินไปนะคะ ต้องง่ายจริงๆ แล้วก็ต้องสั้นๆชัดๆนะคะ เวลาพูดคุยกับเขาเนี่ยค่ะ ต้องสื่อสารด้วยแบบทางตรงเลย คือต้องมองตาเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ย เขามีชื่อเรียกของเขา อย่างเช่นตัวเองชื่อแป๋วใช่ไหมคะ ถ้าในอนาคตเป็นอัลไซเมอร์ เวลาลูกมาก็ต้องเรียกแม่แป๋วเลย จะได้รู้ว่าคำว่าแม่นี่คือใคร แต่พอแป๋วเนี่ยมันชื่อเราเนาะ แม่แป๋วกินข้าวกันนะคะ แล้วต้องมองอยู่ข้างหน้า มองตา คนเราไปอยู่ข้างหลังมันมองตาไม่เห็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นห้ามไปอยู่ข้างหลังคน ที่เป็นอัลไซเมอร์เด็ดขาด เวลาที่เราจะพูดคุยด้วย ไม่ต้องตะโกนข้ามห้องนะคะ ต้องไปอยู่ตรงหน้าของเขาเลย มองตาของเขาสบตาเขาแล้วพูด อันนี้จะลดปัญหาได้เยอะมากนะคะ ถ้า ไม่สามารถจะคิดคำพูดแล้วกลัวเขาไม่เข้าใจเนี่ยสามารถใช้ภาพประกอบได้ อันนี้ กินกล้วยนะอาจจะเป็นภาพกล้วยเลย กินกล้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือว่าเวลาคุยกันไปแล้วเกิดความไม่เข้าใจเนี่ย อย่าไปเถียงเด็ดขาดเลยนะ อย่าไปเถียง อย่างเช่นเราสื่อสารไปว่า อ้าวเมื่อกี้นี้พอแม่เขาขอกินข้าวใช่ไหมเราบอกแม่กินไปแล้วเนี่ยอย่าไปพูดแบบนี้เลยค่ะ อย่าไปสนใจไม่ต้องเถียงเลย เอากินแล้วก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าให้เราเนี่ยเปลี่ยนประเด็นหรือว่าเบี่ยงเบนความสนใจไปด้านอื่นแทนนะคะ เขา เอาเป็นว่าเขาถูกทุกอย่างแล้วกันนะคะ เวลาคุยกับอัลไซเมอร์ นะคะ ถูกไปก่อนนะคะ อย่าไปถกไปเถียง ให้มันจบตรงนั้นไป แล้วเราจะไปมันไม่เขาจะไม่เรียนรู้และเติบโตอะไรอีกแล้วอะค่ะ เพราะนั้นบอกไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะก็จบตรงนั้นทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจบ อย่าง happy ที่สุดไม่งั้นเนี่ยคุณจะเหนื่อยกับการที่ต้องมาแก้ปัญหาพฤติกรรมและจิตใจที่มันเกิดปัญหาขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นความหงุดหงิด ความเศร้านะอยู่ๆคุยกับเราตอนเช้าดีๆ ถ้าเผื่อไปทำอะไรที่คุณแม่ไม่สบายใจขึ้นมากลายเป็นซึมเศร้าไปได้ณเวลานั้นก็ได้ ข้อที่สามนะคะ เรื่องของการกระตุ้นสมองและอารมณ์นะแม้ สมองจะเสื่อมความจำจะเสื่อมไปแล้ว แต่สมองก็จำเป็นจะต้องได้รับการกระตุ้นสม่ำเสมอนะคะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้สมองนั้นก็จะแข็งแรง อย่าคิดว่าเอาก็เสื่อมไปแล้วเอาปล่อยปล่อยไปเอายิ่งเสื่อมไปใหญ่เลยนะคะ ที่แป๋วบอกว่า จากสิบปีเป็นยี่สิบปีได้เนี่ย เพราะมีการกระตุ้นสมองให้เข้าสู่ระยะต่างๆ ให้เข้าสู่ความเสื่อมระยะต่างๆได้ช้าลง แต่ถ้าเราเจอว่าเสื่อมแล้วเราไม่กระตุ้นสมองเลยเนี่ย เขาก็จะแบบถดถอยได้แบบไปเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้หนึ่งก็คือทำกิจกรรมที่ คนที่เราดูแลเนี่ยเขาคุ้นเคยนะ ต้องเป็นกิจกรรมที่คุ้นเคยเคยทำนะคะ เช่นถ้าชอบร้องเพลงก็ไปร้องเพลงกัน ถ้าทำกับข้าวก็ไปทำกับข้าวกัน ถ้าเล่นดนตรีก็ไปเล่นดนตรี ทำสวนก็ไปทำต้นไม้ ชอบสอนหนังสือก็อ่านหนังสือ อะไรก็ตามค่ะ ให้ทำอยู่เสมอๆนะ ทำไปเลยค่ะ หาเวลาทำชอบทำงานบ้านก็ให้กวาดบ้านนะคะ อาจจะทำกับข้าวไม่ได้ครบเขาเรียกอะไรนะ ไม่ครบเป็นเป็นอาหารเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นราว ก็อาจจะช่วยเด็ดผักนะโขลกน้ำพริกนะทำนู่นทำนี่ได้นะคะทำไปนะคะ อันนี้จะต้องให้ทำซักผ้าก็แยกผ้า อาจจะตากผ้าหรือว่าอาจจะพับผ้านะปลูกต้นไม้กับรดน้ำคือเราเลือกกิจกรรมอะค่ะ อาจจะไม่ต้องให้ทำสำเร็จนะ อันนี้คือได้ทำในสิ่งที่คุ้นเคย ต่อมาค่ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้องหากิจกรรมเล่นเกม ทำไมถึงต้องไปเล่นเกม เกมมีความสนุกค่ะ นะมีความสนุกมันมีแพ้มีชนะมีเห็นอะไรที่ผิดพลาดนะคะอันนี้มันได้ทั้งเรื่องของความสุขด้วยให้เล่นเกมง่ายๆนะคะเช่นอาจจะเป็นต่อภาพต่อคำจับคู่บิงโก มีแพ้มีชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้เดี๋ยวนี้เกมของผู้สูงอายุอ่ะหาง่ายมากเลยนะคะ search เข้าไปใน ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเจอมากๆเลยให้ทำอยู่สม่ำเสมอนะคะคิดเลขบวกเลขเล่นไพ่หงายไพ่อะไรได้หมดเลยนะคะเล่นแคงอะไรได้หมดต่อมาอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ดนตรีบำบัดหรือศิลปะบำบัดเพื่อบางครั้งเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นลักษณะของการทำให้เขาคลายกังวลได้นะคะเพราะว่าดนตรีเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น สื่อสากลเนาะ เข้าใจไม่เข้าใจแต่พอได้ฟังปุ๊บเนี่ยมันมันทำให้ทำให้เราคลายความกังวลได้นะคะ ฝึกสติเล็กๆเนาะ อันนี้ก็สำคัญนะเราเคยคุยกันเรื่องสติกับอัลไซเมอร์ไปแล้วใช่ไหมคะฝึกสติเล็กๆนี่ยังจำเป็นจะต้องทำนะนะคะอาจจะเป็นแบบ ให้อยู่กับปัจจุบันนะเช่นตอนนี้กำลังเห็นอะไรอยู่ อ่าจับมือไปหายใจเข้าพร้อมกัน หายใจออกอะไรนี้ได้หมดเลยค่ะถ้าอยากจะเรียนรู้วิธีการฝึกสติของอัลไซเมอร์เนี่ยก็เข้าไปดูคลิปที่เราเคยได้พูดคุยกันไปแล้วนะอันนี้ค่ะเป็นวิธีการกระตุ้นสมองและอารมณ์ซึ่งมีอีกหลากหลายมากๆเลยนะคะผู้ดูแลสามารถเข้าไป search หาได้แต่ย้ำเลยค่ะว่าเรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้เรื่องของการดูแลร่างกายไม่แพ้เรื่องของการสื่อสารนะคะก็คือเรื่องของการกระตุ้นสมองและอารมณ์ค่ะ ต่อไปในด้านที่สี่นะคะเรามีห้าด้านใช่ไหมด้านแรกคือการดูแลร่างกายและกิจวัตรประจำวันทำเวลาเดิมขั้นตอนเดิมนะเวลาเราทำกิจวัตรประจำวันเนี่ยขั้นตอนของการทำกิจวัตรประจำวันก็ต้องเป็นขั้นตอนของ คุณพ่อหรือคุณแม่ท่านนั้นที่เป็นอัลไซเมอร์นะคะอย่าไปเอาขั้นตอนเราอันที่สองคือการสื่อสารนะพูดอย่างอ่อนโยนแล้วก็เข้าใจอันที่สามเพิ่งจบไปเมื่อสักครู่นะคะคือการกระตุ้นสมองและอารมณ์อันที่สี่นี่สำคัญมากๆอีกเช่นกันค่ะเพราะว่า อัลไซเมอร์ไม่ได้มีปัญหาแค่ความจำอย่างเดียวจะมีปัญหาเรื่องของพฤติกรรมและอารมณ์นี่ตามมาอย่างที่แป๋วบอกไปนะคะเมื่อไหร่ที่ท่านถูกขัดใจปุ๊บ อาการต่างๆจะพุ่งขึ้นมาทันทีไม่ว่าจะเป็นก้าวร้าวซึมเศร้าเฉยเมยรู้สึกแบบ เริ่มมีถามซ้ำๆและเริ่มมีทำอะไรแปลกๆและเริ่มเดินหลง อยากจะเดินออกนอกบ้านไปแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้ดูแลเนี่ยค่ะจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการจัดการกับพฤติกรรมและอารมณ์ สิ่งหนึ่งนะคะก็คืออยากจะบอกว่า คุณจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการ จัดการนี้สามารถหาความรู้ได้นะคะแต่หลังจากที่มีความรู้แล้วเนี่ยหลักการสำคัญก็คือคุณต้องดูว่า คนที่เราดูแลค่ะ เขาชอบอะไร เพราะการที่เขาชอบอะไรเนี่ย สิ่งที่ชอบคือสิ่งที่ใช่นี่แหละ จะเป็นวิธีการจัดการได้เลยนะคะ หมายความว่ายังไง อย่างเช่น เวลาที่เขา อาการปัญหาพฤติกรรมและจิตใจเนี่ยมันออกมาได้หลายรูปแบบมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นก้าวร้าว หรือว่าอาจจะซ้ำๆพูดซ้ำๆทำซ้ำๆหรือว่าหงุดหงิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือว่าซึมเศร้านะ หรือว่าแบบโอ้ยวุ่นวาย วิตกกังวลเนี่ย ให้เข้าใจค่ะว่านี่มันเป็นอาการของโรคเนาะ อันนี้ไม่ใช่ตัวตนของเขา มันต้องมีเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เขาเกิดแบบนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรายังดูแลเขาดีอยู่เลยใช่ไหม วันนี้ค่ะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่ทันรู้ตัว เช่น เมื่อกี้เนี่ยคุณอาจจะพูดเสียงห้วนเกินไป เมื่อกี้นี้คุณอาจจะสื่อสารอะไรที่ทำให้คุณแม่หรือคุณพ่อที่ไม่สบายเนี่ยไม่เข้าใจ เมื่อกี้นี้อาจจะมีเรื่องกังวล เช่นคุณดันไปบอกข้อมูลว่าจะมีใครมาหาปุ๊บ แล้วเขาเริ่มทำตัวไม่ถูกปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะมีอาการปัญหาพฤติกรรมและจิตใจขึ้นมา อาละวาดขึ้นมา ใช้คำพูดหยาบคายกับเรา ดื้อขึ้นมา ไม่ ไม่ร่วมมืออะไรเนี่ย ให้มองว่าเนี่ยมันเป็นแค่อาการ มันไม่ใช่ตัวตนของเขา อย่าดุว่าเขา เพราะอย่างที่บอกไป การดุว่าการโต้เถียงไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ ไม่ได้ช่วยอะไร อาจจะทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายลงไปอีก รุนแรงขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นพอเจอเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บ ไม่ว่าเขาจะทำผิดอะไร พูดผิดอะไร ไม่ ไม่ต้องตอบสนองค่ะ อย่าดุว่า แต่ แต่นะคะ ใช้การเบี่ยงเบนความสนใจ เช่น อย่างที่แป๋วบอกว่าสิ่งที่ชอบคือสิ่งที่ใช่ ถ้าเราทราบว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ย ท่านชอบอะไร ท่านชอบกิน ท่านชอบเล่น ท่านชอบร้องเพลง ไม่ดุว่าค่ะ แต่ชวนไปเลย ชวนไปทำในสิ่งที่ชอบเลย แล้วเรื่องนั้นมันก็จะจบเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่เรียนรู้เติบโต เราไม่ต้องไปสานต่อ เราไม่ต้องไปแบบแก้ไขนะ เบี่ยงไปเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่าเป็นการถามซ้ำซากแบบซ้ำ ซ้ำแล้วซ้ำอีกอ่ะ ให้คุณเข้าใจว่านั้นเขาเพิ่งถามครั้งแรก ไม่ใช่เขาถามมาครั้งที่ร้อยเหมือนที่เราได้ยิน แต่ตัวคนถามเนี่ยค่ะ เขาเพิ่งถามครั้งแรก เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะตอบก็ตอบสั้นๆ ถ้าไม่อยากตอบก็ชี้ให้ดูภาพ ชี้ให้ดูคำตอบหรือว่าเบี่ยงเบนไปเลยนะคะ แล้วก็วิธีหนึ่งที่ช่วยได้ค่ะ คือเราอยู่กับเขาใช้การสัมผัส ใช้การจับมือ เพื่อทำให้เขารู้สึกว่าเรารับรู้นะว่าเขากำลัง วิตก เขากำลังหงุดหงิด เขากำลังไม่สบายใจ แล้วมา จัดการให้อาการนั้นผ่านไปให้ได้นะคะ อันนี้เป็น เป็นสิ่งที่เป็นปัญหา และเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ดูแลรู้สึกเหนื่อยมากในการที่จะเขาเรียกว่ามาสู้รบปรบมือกันในแต่ละวันที่มันอาจจะซ้ำๆซากๆ หรือว่าบางครั้งก็ไม่รู้ว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่อยากจะบอกว่าปัญหาพฤติกรรมและจิตใจแต่ละครั้งเนี่ยมันมีที่มาเสมอ นะคะ อาจจะมาจากการเจ็บปวดแล้วสื่อสารออกมาไม่ได้นะคะ อยากจะไปเข้าห้องน้ำแต่หาทางออกไม่ได้ก็เดินหลงออกไปนอกบ้านก็มีนะคะ ต่อไปหลักการสุดท้ายเนาะ หลังจากที่เราดูแล อัลไซเมอร์ตั้งแต่เรื่องของร่างกายกิจวัตรพูดกันแล้วนะคะ ฝึกสมองไปแล้วจัดการพฤติกรรมแล้วสิ่งสำคัญเลยค่ะ คือตัวเรา ตัวของผู้ดูแลนี่แหละค่ะ เพราะว่าตัวของผู้ดูแลเนี่ยมีอิทธิพลมากๆเลยนะคะ เราส่งอะไรไป พฤติกรรมอะไรของเราเนี่ยมีผลต่ออาการของผู้ผู้ป่วยสมองเสื่อมอัลไซเมอร์เสมอ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องดูแลใจของตัวเราเองด้วยนะคะ หลายครั้งนะคะ ผู้ดูแลเนี่ยดูแล คนที่เรารักที่เป็นอัลไซเมอร์ จนเหนื่อยแล้วก็ลืมดูแลตัวเอง เพราะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำเลยนะคะ เราก็ต้องพักผ่อนเนาะ หาเวลางีบให้ได้นะคะ ดูแลกายดูแลใจ ดูแลสุขภาพ มีเวลาก็ต้องออกกำลังกายบ้าง หาเวลาที่จะไปทำผมบ้างนะคะ ทำอะไรที่เราชอบอาจจะฝาก นะคะ ฝาก คุณพ่อคุณแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์ไว้กับญาติคนอื่นบ้าง หาเวลาไปทำอะไรที่ตัวเองอยากทำนะคะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ไปเข้ากลุ่มกับผู้ดูแลด้วยกัน เพื่อเราจะได้รู้สึกว่าเราไม่ได้ทุกข์อยู่คนเดียว อย่างที่แป๋วบอกอยู่ประจำเลยนะคะ เวลาที่เราไปรับรู้ทุกข์ของคนอื่นเนี่ย ทุกข์ของเราจะน้อยลง อันการเข้าไปร่วมกลุ่ม ได้ไปเห็นภาพว่า โอ้ บ้านนั้นเขาเจอแบบนี้แล้วเขาทำอย่างไรล่ะ เขาถึงผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้ เอาเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการที่ได้ฟังเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เอามาลองปรับ เพราะ เชื่อไหมคะว่าการดูแล สมองเสื่อมอัลไซเมอร์เนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวนะ วันนี้เราใช้วิธีนี้ได้ผล พรุ่งนี้เราใช้วิธีเดิมอาจจะไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นโลกกว้างๆ ได้เห็นวิธีการที่หลากหลายเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยทำให้เรามีทางเลือก อย่างแป๋วอยากจะยกตัวอย่างนะคะ เช่น มีบ้านหนึ่งอะค่ะ คุณแม่กินข้าวแล้วอยากกินอีก เขาก็ใช้วิธีการ ถ่ายรูป อ่ะ แม่นี่ไง เมื่อเช้าแม่กินแล้ว อ่า วันนั้นอาจจะผ่านไปได้ แต่อีกวันหนึ่งแม่ก็บอก ไม่ใช่ภาพถ่ายของฉัน ฉันยังไม่ได้กินเลย บางคนก็เริ่มจากให้เซ็นชื่อด้วย นี่ไงแม่กินข้าวแล้วเซ็นชื่อแล้วนี่ลายเซ็นแม่ วันแรกก็ได้ วันที่สองก็อาจจะไม่ได้ โอ้ มีหลายวิธีสารพัดมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรา ไปฟังประสบการณ์ของเพื่อนๆเนี่ย อาจจะให้เราได้แนวทางดีๆก็ได้ แล้วต่อไปค่ะ คุณก็ต้องมีเทคนิคในการจัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้น ความรู้สึกแย่ ความรู้สึกลำบากใจอะไรหลายๆอย่าง โดยการอาจจะฝึกสติสั้นๆเนาะ อย่างที่เราเคยเรียนรู้มาเวลาที่เราไม่สบายใจเนี่ยค่ะ ออกจากสถานการณ์นั้นสักแป๊บนึงเนาะ แล้วก็ไปหายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่งสองสาม หรือถ้าสมมุติว่าเราออกจากสถานการณ์นั้นไม่ได้ ก็อยู่ตรงหน้านั่นแหละ แต่เราหลับตาแล้วเราก็หายใจก่อน มันก็จะหยุดความคิดที่มันกำลังท่วมท้นถล่มทลายในใจว่าทำไมฉันต้องมายืนอยู่ตรงนี้ทำไมต้องเป็นฉันนะ แล้วก็จะได้เลือกคำพูดที่ดีๆนะคะเลือกพฤติกรรมที่นุ่มนวลแล้วก็มองว่าเออถึงเวลาที่เราจะทดแทนบุญคุณแล้วนะเป็นเวลาที่เราได้ทำบุญนะอะไรแบบนี้นะคะอันนี้แหละค่ะก็จะเป็นหลักห้าข้อเนาะในการที่จะทำให้เราอยู่กับ อัลไซเมอร์ได้อย่างมีความสุขนะคะอันนี้ก็อยากจะปิดท้ายด้วยตัวอย่างกิจกรรมง่ายๆในชีวิตประจำวันนะที่คุณสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ก็คือตอนเช้านะอาจจะชวน คนไข้เนี่ยค่ะหายใจลึกๆสามครั้งพร้อมกับตัวเรานะถือว่าเป็นการฝึกสติไปด้วย ในช่วงก่อนอาหารนะ เวลาเอาอาหารมาให้ ก็อาจจะให้ คนไข้เนี่ยค่ะเรียกว่าเอ๊ะข้างหน้านี้มีอะไรบ้างจำได้ไหมนี่เรียกว่าอะไรนี่อาหารจานโปรดของแม่เลยเอ๊ะสีอะไร บอกกลิ่นซิกลิ่นออกเป็นยังไงเป็นการให้ฝึกสติกับเขาด้วยนะคะแล้วก็เป็นการให้เขารู้ว่าเออเนี่ยช่วงนี้กำลังเป็นช่วงที่ต้องทานข้าวนะคะ ต่อไปในระหว่างวันเนาะในระหว่างวันเราก็อาจจะชวนเขาเล่นเกมบ้างนะคะจับคู่ภาพบ้างหรือว่าร้องเพลงเก่าๆที่ชอบก็ได้นะคะ หรือว่าช่วงก่อนนอนนะอาจจะฟังเพลงเบาๆหรือว่านับลมหายใจไปพร้อมกันก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเป็น ตัวอย่างกิจกรรมในชีวิตประจำวันง่ายๆนะคะที่คุณอาจจะเอาไปดัดแปลงได้ก็อยากจะสรุปนะคะว่าวันนี้สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือเราจะอยู่กับอัลไซเมอร์อย่างไรเนาะให้ตัวเราก็มีความสุขแล้วก็ คนที่เป็นอัลไซเมอร์ก็ได้มีความสุขมีความปลอดภัยด้วยอันดับแรกคุณก็ต้องดูแลร่างกายนะคะดูแลกิจวัตรประจำวันอันที่สองก็เรื่องของการสื่อสารเนาะ ดูแลร่างกายเนี่ยค่ะก็ต้องเน้นหลักของความความปลอดภัยแล้วก็ความคุ้นเคยส่วนการสื่อสารก็เน้นเรื่องของการสื่อสารอย่างอ่อนโยนแล้วก็เข้าใจเนาะ ส่วนในเรื่องของการฝึกกระตุ้นสมองและอารมณ์เนี่ยแม้ความจำจะเสื่อมนะแต่เราต้องเข้าใจว่าสมองยังต้องการการกระตุ้นอยู่นะคะและในเรื่องของการจัดการพฤติกรรมและอารมณ์ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องใช้หลักของการเบี่ยงเบนและสุดท้ายเราก็อย่าลืมดูแลใจตัวเองนะคะก็อยากจะเป็นการ ให้กำลังใจกับผู้ดูแลนะคะว่าการดูแล อัลไซเมอร์เนี่ยไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ เรื่องที่เราจะต้องท่องนำอย่างเรียกว่าโดดเดี่ยวเดียวดายนะ คนไข้เนี่ยเขาอาจจะค่อยๆลืมสิ่งที่รอบตัวลืมชื่อคนรัก หรือแม้แต่ลืมหน้าตาของลูกหลานแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปเลยก็คือความรู้สึกอุ่นใจนะที่ได้รับจากการดูแลด้วยหัวใจมันจะอยู่ในความรู้สึกของเขาอะค่ะคือในสามสิบวินาทีแรกที่อยู่ตรงหน้ากันเนี่ยเขาเขารับรู้ได้เสมอว่าเขากำลังได้รับอะไรอยู่จากใครนะ อยากจะฝากประโยคนี้เอาไว้ให้นะคะกับทุกๆคนเลยค่ะว่า ผู้ป่วยอาจจะลืมทุกสิ่งได้ แต่เขาจะไม่ลืมว่ามีใครอยู่เคียงข้างเขาเสมอนะคะ และสุดท้ายนี้อยากจะชวนชวนชวนผู้ฟังทุกท่านเลยค่ะ ว่าวันนี้ ลองหายใจเข้าลึกๆยาวๆ อย่างมีสตินะ แล้วก็บอกกับตัวเองค่ะว่า ฉันเนี่ยก็ต้องดูแลหัวใจของฉันด้วยเนาะ เพราะสุขภาพใจของผู้ดูแลค่ะ ถือว่าเป็นพลังที่ดีที่สุดในการดูแลผู้ป่วยอัลไซเมอร์นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาร่วมเรียนรู้ด้วยกันนะคะ หวังว่าสิ่งที่มาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ว่าเราจะอยู่กับอัลไซเมอร์ได้อย่างไร ก็จะน่ามีประโยชน์กับคนที่อยู่กับคนที่เป็นอัลไซเมอร์อยู่แล้ว หรือ อาจจะเอาไปแบ่งปันให้กับผู้อื่นได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย ไม่ทราบว่าคุณประนอม มีคำถามอะไรไหมคะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ที่มาร่วมเรียนรู้กับเราด้วยนะคะ มีไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ทุกท่านสามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้ค่ะ ที่ YouTube ช่อง Saranrom Learning Channel นะคะ เรามีเรื่องราวดีๆ ที่หลากหลายหมวดหมู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสูงอายุ การฟื้นฟูสมอง การดูแลสุขภาพกาย ดูแลสุขภาพใจ เรื่องเทคโนโลยี เรื่องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ หลายๆเรื่อง เรื่องจิตเวชด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครอยากจะมาเรียนรู้กับเราสดๆได้นะคะ เราก็จะจัดทุกวันราชการในเวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ